สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะในระยะปักแรกนี้แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดี ดาวพระพุธที่โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์ แล้วก็ดาวพระศุกร์ค่ะที่โคจรเข้าสู่ราศีกันย์ รวมไปถึงอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ส่งผลต่อคุณด้วยนะคะแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลและมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาอย่างไรบ้าง เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษค่ะ ชาวลัคนาราศีเมษในระยะปักแรกของเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น คุณจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงด้วยกันค่ะ ไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธ ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระศุกร์ รวมไปถึงได้รับอิทธิพลจากดาวใหญ่ๆ อย่างดาวพระพฤหัสบดี ดาวมฤตยูด้วยนะคะสำหรับชาวเมษนั้นดาวพระพุธได้ทำการโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์ อยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนนะคะ และการมาของดาวพระพุธในครั้งนี้ก็ได้ตำแหน่งที่เข้มแข็ง คือเป็นราชาโชค มหาจักรและอุจจาวิลาสซึ่งความหมายของทั้งสามตำแหน่งนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นความหมายในเชิงบวกด้วยกันทั้งสิ้น ชาวเมษจะมีความโดดเด่นในเรื่องของการพูด การเจรจาการสื่อสารค่ะ เพราะดาวพระพุธก็เป็นดาวตัวแทนของปากและวาจาอยู่แล้ว ยิ่งดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนสหัชชะนะคะ โซเชียลมีเดีย ออนไลน์ หรือการเข้าสังคม การเดินทาง การประสานงานก็จะยิ่งส่งผลดีต่อตัวคุณค่ะ หากชาวลัคนาราศีเมษทำงานอยู่ในออฟฟิศเป็นพนักงานประจำ แล้วถ้าหัวหน้างานชวนคุณออกไปพื้นที่ข้างนอก ออกไปพบปะลูกค้า กับให้คุณเลือกว่าคุณจะอยู่ออฟฟิศ ให้คุณเลือกออกเดินทาง ให้คุณเลือกไปพบปะผู้คนนะคะ ช่วงนี้ดวงชะตาค่อนข้างส่งเสริม ให้คุณมีการติดต่อเจรจาประสานงาน แล้วมันจะมีโชคเข้ามา มันจะมีความสำเร็จเข้ามาได้ ดาวพระพุธโคจรเข้ามาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ บุตรบริวาร คนที่อายุน้อยกว่าจะให้โชคให้ลาภให้การสนับสนุนช่วยเหลือค่ะใครก็ตามนะคะ ที่เป็นชาวเมษและเป็นผู้บังคับบัญชา เป็นหัวหน้างาน เป็นเจ้านาย ต้องรู้จักให้เครดิตลูกน้องบริวารนะ ถ้าเขาทำดีก็ให้รู้จักชื่นชม ถ้าเขาทำไม่ดี อย่าดุด่าว่ากล่าวค่ะ คอยตักเตือน คอยสอน พูดกันดีๆจะดีกว่าแบบนี้นะคะ ในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน ดาวพระอาทิตย์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ยังโคจรได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งค่ะ คือเป็นเกษตราธิบดีอยู่ในเรือนปุตตะ เพราะฉะนั้นการทำสิ่งใหม่ การริเริ่มสิ่งใหม่จะทำได้สำเร็จ ชาวลัคนาราศีเมษมีอะไรที่คุณอยากเรียนรู้ มีอะไรที่คุณอยากทำ มีอะไรที่คุณอยากลองผิดลองถูกในช่วงนี้เหมาะมากๆนะถ้าคุณอยากออกนอกกรอบ ถ้าคุณอยากทำสิ่งที่มันไม่เหมือนเดิมไม่จำเจ ช่วงนี้ให้ลงมือทำได้เลยนะคะ มันเป็นจังหวะที่เอื้อประโยชน์ต่อตัวคุณอย่างมาก ใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์ งานฟรีแลนซ์ที่ต้องใช้ความคิด ใช้ไอเดีย คิดคอนเทนต์ งานดีไซน์ งานออกแบบต่างๆ ครีเอทีฟ อย่างเงี้ยค่ะ เป็นช่วงเวลาทองของคุณเลยก็ว่าได้ ไอเดียค่อนข้างโลดแล่น มีแนวคิดนะคะ หรือว่ามีแรงบันดาลใจเกิดขึ้นในช่วงนี้นะคะ มันเป็นไปได้ทั้งนั้นสำหรับชาวลัคนาราศีเมษและที่สำคัญ ชาวเมษท่านที่มีลูกน้องบริวาร ลูกน้องบริวารจะให้คุณ เป็นช่วงจังหวะที่ตัวคุณทำบุญขึ้น ทำคุณกับคนก็ขึ้น ลูกน้องบริวารเกื้อกูล คนที่อยู่ภายใต้การปกครอง การดูแลของคุณจะสนับสนุนและ support อย่างเต็มที่ บางทีเขาอาจจะช่วยเหลือคุณได้มากกว่าที่คุณคิดก็ได้แต่พอหลังจากวันที่ สิบเจ็ด กันยายน ดาวพระอาทิตย์จะทำการโคจรเข้าสู่เรือนอริของดวงชะตา อันนี้สมัยขอพูดถึงช่วงปักหลังของเดือนกันยายนให้ฟังคร่าวๆนะคะ คือในช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ย บุตรบริวารเกื้อกูลดี ให้คุณให้ประโยชน์ แต่พอช่วงครึ่งเดือนหลังบุตรบริวารอาจจะสร้างปัญหา จากคนที่เคยให้คุณก็จะกลายเป็นให้โทษ บางคนนะคะก็มีลูกน้องคิดร้ายคิดไม่ดี หรือโกงเงินคุณประมาณนี้ก็ต้องพึงระมัดระวังให้มาก แล้วก็ให้ระมัดระวังเรื่องชื่อเสียงสุขภาพด้วยนั่นเองค่ะเอาละค่ะ เดี๋ยวเรากลับมาพิจารณาในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนี้กันต่อนะคะ สำหรับดวงดาวที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีเมษที่มีอิทธิพลต่อคุณเป็นอย่างมากอีกดวงหนึ่งคือดาวพระศุกร์ค่ะ ในช่วงต้นเดือนไปจนถึงช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน นั่นก็หมายความว่าปักแรกเนี่ยดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปัตตนิได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกันค่ะ อยู่ในเรือนอริของดวงชะตา พอหลังจากวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายนเป็นต้นไปดาวพระศุกร์จะโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีตุลได้ตำแหน่งเข้มแข็งเป็นเกษตราธิบดีนะคะ อันนี้สมัยขอพูดถึงล่วงหน้าในช่วงปักหลังของเดือนกันยายน แต่ถ้าเราจะมองว่าในช่วงปักแรกนั้น การที่ดาวกดุมภะดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนอริ มันเป็นช่วงที่คุณจะต้องคิดเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการทองค่ะ มีเกณฑ์เกิดความเครียดได้เลยสำหรับบางคน เงินที่คุณได้รับมามันมากก็จริง แต่รายจ่ายก็มากตามด้วย เงินที่คุณได้รับมามันอาจจะมีเหตุจำเป็นบางอย่างที่ต้องจ่ายให้คนอื่น โอนไปกับเรื่องอื่น หรือใช้เงินไปกับการแก้ไขปัญหา ในจังหวะที่ดาวกระดุมพระโคจรมาเป็นอริแบบนี้ เป็นช่วงที่ไม่เหมาะกับการให้คนอื่นหยิบยืมเงินนะคะ แต่เป็นช่วงที่เหมาะที่คุณจะไปกู้ขอยืมคนเอ่อขอยืมเงินจากแหล่งอื่นๆ อย่างเช่น ไปกู้จากธนาคารหรือกู้จากบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆ จะมีโอกาสกู้ได้สำเร็จ เพราะคำว่าอริก็หมายถึงการเป็นหนี้สินเช่นเดียวกัน ใครที่กำลังทำเรื่องในการขอสินเชื่อกู้บ้าน ขอสินเชื่อในการกู้ซื้อรถอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีความราบรื่นดี มีความสำเร็จดี การเดินเอกสารเดินเรื่องต่างๆนานา ค่อนข้างที่จะราบรื่น หรือบางคนกู้มาเพื่อหมุนในธุรกิจกิจการ ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ในจังหวะที่ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนปัตตนิโคจรมาเป็นอริ มีเกณฑ์ที่คุณจะทะเลาะเบาะแว้งกับคนรักคู่รักนะ ไม่เช่นนั้นก็ต้องห่างไกลจากคนรักคู่รัก หรือมีเหตุปัจจัยบางอย่างที่ทำให้คุณและคนรักคู่รักต้องน้อยอกน้อยใจกันนะคะ หรืออาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพก็ได้ แฟนคุณอาจจะป่วย หรือมีความเครียดเกิดขึ้นในช่วงนี้ หรือตัวคุณไม่สบาย ลักษณะนี้เป็นต้นค่ะโดยมากแล้วนะคะ อิทธิพลเหล่านี้ก็จะเกิดขึ้นกับบุคคลที่เป็นเพศตรงข้ามกับคุณนะคะ หรือเป็นคนที่เป็นคู่รักคนรักคู่หุ้นส่วน คู่ partner คนที่ต้องมีกิจกรรมร่วมกันลักษณะนี้เป็นต้นค่ะ ดวงชะตาของชาวลัคนาราศีเมษในระยะปักแรกของเดือนกันยายนนี้นะคะ ถือว่าเป็นจังหวะที่ตัวคุณจะต้องครุ่นคิดค่ะ ว่าสิ่งไหนควรทำสิ่งไหนไม่ควรทำมันมีเรื่องราวเข้ามาหลายเรื่องราวที่ทำให้คุณต้องคิดและตัดสินใจดาวพระพุธก็โคจรมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะ ดาวปุตตะเองก็เป็นเกษตราธิบดี แต่ดาวกระดุมพระโคจรไปเป็นอริ ส่วนดาวกัมมะคือดาวพระเสาร์ก็ยังโคจรถอยหลังโคจรวิปริตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนลาภะของดวงชะตา สมัยมองว่าแม้ว่าดาวกัมมะจะโคจรวิปริต แต่คุณก็ยังได้รับลาภผลจากงานเก่าๆหรือความสามารถเก่าๆที่คุณเคยทำได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลองงัดเอาความสามารถพิเศษเก่าๆของคุณหรือสิ่งที่คุณเคยทำแล้วได้ดีสิ่งที่คุณถนัดเอามาปรับให้เข้ากับยุคสมัยในปัจจุบันนี้ดูได้เลยค่ะจะส่งผลดีต่อด้านการงานและการเงินให้กับชาวลัคนาราศีเมษเป็นอย่างดีทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีเมษ ชาวเมษท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงค่ะที่ได้ทำการโคจรสถิตโยกย้ายไม่ว่าจะโยกย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ดีหรือภพเรือนที่เสียนะคะก็ขอให้คุณนั้นมีสติมีความรอบคอบและทำทุกอย่างให้อยู่บนพื้นฐานของความถูกต้องเชื่อว่าอิทธิพลดีๆจากการกระทำของคุณตรงนี้จะส่งเสริมดวงชะตาของคุณอย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่ สิบห้า กันยายนนะคะในระยะปักแรกนี้แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีดาวพระพุธที่โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระศุกร์ค่ะที่โคจรเข้าสู่ราศีกันย์รวมไปถึงอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ส่งผลต่อคุณด้วยนะคะแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลและมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาอย่างไรบ้างเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะ สำหรับชาวลัคนาราศีพฤษภในจังหวะปักแรกของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้เป็นช่วงที่มีเรื่องราวมากมายเกิดขึ้นต่อชีวิตของคุณค่ะเนื่องจากมีดาวหลายดวงนะคะที่ส่งอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภไม่ว่าจะเป็นดาวพระพุธดาวพระอาทิตย์และก็ดาวพระศุกร์ซึ่งดาวพระศุกร์ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวนี้ได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกันค่ะอยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตาเป็นจังหวะที่เจ้าชะตานะคะจะได้บุกเบิกจะได้เริ่มทำสิ่งใหม่เป็นช่วงที่คุณจะต้องใช้ความคิดใช้ไอเดียค่อนข้างมากเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องลุยจะต้องเดินหน้าในการทำงานค่ะ ดาวพระศุกร์ดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวมาสถิตอยู่ในเรือนปุตตะแบบนี้นะคะถ้าจะว่ากันไปตรงๆหาเงินกับเด็กได้ค่ะเป็นช่วงที่คุณหาเงินกับโรงเรียนได้กิจกรรมการงานของชาวลัคนาราศีพฤษภถ้าเกี่ยวข้องกับเด็กเกี่ยวข้องกับการศึกษาล้วนแล้วแต่จะส่งผลดีนะคะ ยิ่งดาวพระพุธซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะและดาวเจ้าเรือนปุตตะตั้งแต่วันที่หนึ่งกันยายนไปจนถึงวันที่สิบเก้ากันยายนโคจรอยู่ที่เรือนพันธุของดวงชะตาและได้ตำแหน่งที่เข้มแข็งเป็นอย่างมากเป็นทั้งราชาโชคมหาจักรและอุจจาวิลาสราชาโชคก็หมายถึงการได้โชคดังพระราชาไม่ต้องซื้อไม่ต้องหาก็มาเองการได้มาอย่างง่ายๆนั่นเองค่ะส่วนความหมายของคำว่ามหาจักรก็หมายถึงการต่อสู้บุกบ่าฝ่าฟันแล้วจะได้มาซึ่งความสำเร็จอุจจาวิลาสก็หมายถึงชื่อเสียงข่าวดีนะคะสถานการณ์ของดาวพระพุธที่ส่งผลต่อชาวลัคนาราศีพฤษภในระยะนี้จะเกื้อหนุนให้ตัวคุณมีโชคมีลาภจากหลักทรัพย์ที่ทางค่ะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องการเงินการทอง การที่ดาวพระพุธมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุ ซึ่งพันธุคือญาติคือครอบครัว คุณก็มีเกณฑ์ที่จะได้จัดการเรื่องราวเกี่ยวกับญาติและครอบครัว เกี่ยวกับพี่น้อง เกี่ยวกับสมาชิกในครอบครัวค่ะหากก่อนหน้านี้ชาวลัคนาราศีพฤษภเคยมีปัญหาทะเลาะหรือว่าบาดหมางใจกันกับคนในครอบครัวนะคะ ช่วงนี้จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจได้คืนดีกัน ยิ่งดาวพระพุธเนี่ยถือว่าเป็นดาวแห่งการพูดการเจรจา ช่วงนี้ต้องใช้วาจาค่อนข้างมากค่ะ อาศัยการสื่อสารที่ประนีประนอมเป็นไปอย่างมีเหตุและผล จะช่วยให้ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นผ่านพ้นเรื่องราวต่างๆไปได้ด้วยดีแต่สำหรับชาวพฤษภท่านใดที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของเครือญาติหรือญาติพี่น้องนะคะ ช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงที่คุณได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากสมาชิกในครอบครัวค่ะ หรืออาจจะได้รับสนับได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือจากเพื่อนสนิท เพราะว่าบางคนเนี่ยสนิทกับเพื่อนมากกว่าพี่น้องตัวเองมันก็มีอยู่มากนะคะ ใครก็ตามที่ใกล้ชิดกับตัวคุณล้วนแล้วแต่จะส่งเสริมผลักดันดีดาวพระพุธนะคะ หลังวันที่ สิบเก้า กันยาก็จะโคจรเข้าสถิตอยู่ที่ราศีกันย์ อยู่ในเรือนปุตตะของดวงชะตา ตรงนี้สมัยขอพูดล่วงหน้าเผื่อไว้สักหน่อยนะคะว่า ดาวพระพุธโคจรได้ตำแหน่งดีต่อเนื่อง เป็นจังหวะที่ดาวส่งเสริมดีต่อชาวลัคนาราศีพฤษภ ดังนั้นคิดอะไรได้แล้วขอให้รีบลงมือทำค่ะ ลงมือทำในช่วงที่ดาวโคจรดีมันก็มีโอกาสประสบความสำเร็จสูงและในระยะนี้นะคะ คุณจะได้รับข่าวดีจากบริวาร ลูกน้อง คนที่อายุน้อยกว่า คนที่อยู่ภายใต้การปกครองการดูแลของคุณจะให้การเกื้อกูล จะนำคุณประโยชน์มาสู่ตัว และเป็นช่วงจังหวะที่ชาวลัคนาราศีพฤษภนั้นจะได้ลาภผลจากลูกน้องบริวารด้วย อายุวันเดือนปีเกิดของลูก หรือตัวเลขใดก็ตามที่มีความสำคัญต่อลูกน้องบริวาร ลองนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคดูได้ค่ะ ดาวอีกดวงหนึ่งที่มีอิทธิพลอย่างมากต่อชาวลัคนาราศีพฤษภนั่นก็คือดาวพระพฤหัสบดีและดาวมฤตยูค่ะ ดาวพระพฤหัสบดีเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของคุณ โคจรมาสถิตทับเนื้อทับตัวคุณได้ตำแหน่งเป็นจุลจักรร่วมกันกับดาวมฤตยู ซึ่งดาวมฤตยูก็ถือว่าเป็นเจ้าแห่งการเปลี่ยนแปลงเจ้าแห่งการปฏิวัตินะคะเมื่อดาวใหญ่สองดวงโคจรทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้ ชาวพฤษภไม่ควรประมาทค่ะ จะมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของคุณ บางคนต้องยกย้ายที่อยู่อาศัย บางคนต้องออกจากงาน บางคนนะคะก็มีเกณฑ์การย้ายงานโดยที่คุณคาดไม่ถึงนึกไม่ถึง หรือบางคนก็มีเรื่องราวการแตกหักผิดใจกันกับคนที่คุณรัก คนที่คุณเคารพนับถือแบบนี้ก็เป็นไปได้เพราะฉะนั้นในช่วงที่ดาวใหญ่มาทับลัคนาราศีเกิดไม่ควรประมาทค่ะ แม้ว่าดาวพระพฤหัสจะเป็นดาวศุภเคราะห์ก็ตาม แต่ในทางโหราศาสตร์ดาวพระพฤหัสถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะของตัวคุณด้วย เพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงมันค่อนข้างชัดเจนค่ะ และในช่วงนี้ชาวพฤษภจะสังเกตเห็นได้ว่า บางสิ่งบางอย่างที่คุณกำลังลงมือทำมันอาจจะมีเกณฑ์ฝืดๆหรือช้าๆหน่อยนะคะก็ต้องระมัดระวังให้ดีรอบคอบให้มากอย่าใจรีบใจร้อนจนเกินไปค่ะทุกอย่างเป็นไปอย่างช้าๆสมัยมองว่าส่งผลดีนะคะเมื่อทำอะไรเร็วจนเกินไปความผิดพลาดมันก็จะมากขึ้น ถ้าเราจะพิจารณาในแง่ของการทำงานนะคะดาวพระเสาร์ดาวเจ้าเรือนสุภะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีกุมอยู่ในเรือนกัมมะของดวงชะตาชาวพฤษภจะมีเกณฑ์เปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่เกี่ยวกับด้านการงานค่ะมีการพัฒนาในชีวิตมีการต่อยอดแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นมันก็มาพร้อมกับความยากลำบากและความเหน็ดเหนื่อยไม่น้อยค่ะ เพราะดาวพระเสาร์อยู่ในตำแหน่งที่โคจรวิปริตโคจรผิดปกติเรียกว่าเป็นช่วงที่ดาวเดินถอยหลังนั่นเองคุณต้องกลับไปแก้ไขปัญหาเก่าๆที่เคยเกิดขึ้นหรืออาจจะเป็นปัญหาที่คนอื่นสร้างไว้แล้วคุณต้องไปแก้ตามไปตามเช็ดไปตามล้างประมาณนี้เกิดขึ้นได้นะคะก็ใจเย็นๆสักหน่อยเมื่อมีเรื่องเสียหายเกิดขึ้นสุดท้ายมันย่อมมีเรื่องดีเข้ามาค่ะและบางคนบอกว่าถ้าเจอเรื่องดีก็ขอให้คุณไม่ประมาทสักพักมันอาจจะมีเรื่องเสียแทรกเข้ามาเหมือนกันในดีมีเสียในเสียมีดีมันก็จะเป็นอย่างนี้ค่ะนี่แหละค่ะคือชีวิตของมนุษย์เราสำหรับดาวพระราหูถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะนะคะโคจรมาสถิตอยู่ที่ราศีมีนมาอยู่ในเรือนลาภผลของชาวลัคนาราศีพฤษภตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงช่วงเดือนพฤษภาคมปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ดาวพระราหูมาอยู่ในเรือนลาภแบบนี้นะคะจะเป็นช่วงจังหวะที่คุณจะต้องพึ่งพาตัวเองค่ะได้ใช้ความสามารถของตัวคุณเองทำในสิ่งที่คุณทำได้ขยันให้มากเดินหน้าให้มากใช้สื่อโซเชียลหรือเครื่องไม้เครื่องมือที่เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีมาช่วยในการทำงานสมัยก็มองว่าจะมีโอกาสประสบผลสำเร็จไม่น้อยดาวพระราหูโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนลาภเหมาะแก่การเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคด้วยนะคะงานใดที่ต้องลุ้นงานใดที่ต้องคาดหวังก็อาจจะมีเกณฑ์สำเร็จได้ในระยะนี้ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีพฤษภค่ะสมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัยให้ชาวพฤษภทุกคนทุกท่านประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนปี สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งไปจนถึงวันที่สิบห้ากันยายนนะคะในระยะปักแรกนี้แต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลจากดาวหลายดวงเลยค่ะไม่ว่าจะเป็นอิทธิพลจากดาวพระอาทิตย์ที่ยังโคจรได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีดาวพระพุธที่โคจรมาสถิตอยู่ในบ้านเรือนของดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระศุกร์ค่ะที่โคจรเข้าสู่ราศีกันย์รวมไปถึงอิทธิพลของดาวพระอังคารที่ส่งผลต่อคุณด้วยนะคะแต่ละลัคนาราศีจะได้รับอิทธิพลและมีการเปลี่ยนแปลงในดวงชะตาอย่างไรบ้างเชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ คลิปวิดีโอนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาโดยภาพรวมของชาวลัคนาราศีมิถุนค่ะ ชาวลัคนาราศีมิถุนดวงชะตาของคุณในระยะปักแรกของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะเป็นช่วงที่ดวงชะตาของคุณมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงหรือว่าพลิกผันอยู่หลายประการกันเลยทีเดียวค่ะดาวพระพุธดาวเจ้าเรือนดาวประจำตัวของคุณได้ทำการโคจรสถิตอยู่ที่ราศีสิงห์อยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตาในจังหวะนี้จะส่งผลทำให้ชาวมิถุนมีเกณฑ์การเดินทางบ่อยครั้งนะคะและไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับครอบครัวเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับการงานเรื่องราวส่วนตัวของคุณเองมันจะทำให้ชาวมิถุนนั้นได้เดินทางหรือต้องติดต่อเจรจาประสานงานกับผู้คนบ่อยมากขึ้นในจังหวะปักแรกของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะจะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนอาจจะได้ข้องเกี่ยวกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์หรือข้องเกี่ยวกับงานที่ต้องใช้การพูดใช้การเจรจาการทำสัญญาข้อตกลงนะคะหรือว่าเป็นงานที่เกี่ยวข้องกับการออกสื่อออกหน้าออกตางานค้าขายงานประชาสัมพันธ์งานลักษณะนี้จะส่งผลดีต่อชาวลัคนาราศีมิถุนเป็นอย่างมากเลยทีเดียวนะคะในระยะปักแรกของเดือนกันยายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้คุณยังได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์ค่ะดาวพระศุกร์จะโคจรสถิตอยู่ที่ราศีกันอยู่ในเรือนพันธุของดวงชะตาตั้งแต่ช่วงปลายเดือนสิงหาคมเข้ามาจนถึงช่วงปลายเดือนกันยายนนะคะดังนั้นถือว่าในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนคุณได้รับอิทธิพลจากดาวพระศุกร์แบบเต็มๆค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนวินาศเมื่อโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุให้ชาวมิถุนระมัดระวังการทะเลาะวิวาทกับคนในครอบครัวให้ระมัดระวังการแบ่งมรดกแบ่งทรัพย์สินหรือข้อตกลงบางอย่างที่คุณทำกับญาติพี่น้องคนในครอบครัวมันมีเกณฑ์ที่จะเกิดข้อผิดพลาดหรือมีบางสิ่งบางอย่างนะคะที่ดูไปแล้วมันไม่ชอบมาพากลต้องพึงระมัดระวังให้ดีนะสมัยไม่ได้พูดเพื่อให้คุณไปขัดแย้งกับครอบครัวนะแต่บางทีญาติพี่น้องเนี่ยของชาวมิถุนบางคนก็ไว้ใจไม่ได้นะคะคุณต้องทำลายลักษณ์อักษรถ้ามีการคุยมีการเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์รายรับรายได้มรดกที่ทางต่างๆก็ควรที่จะมีลายลักษณ์อักษรที่มันชัดเจนด้วยจะดีที่สุดค่ะดาวพระศุกร์เป็นดาวเจ้าเรือนปุตตะ ในขณะที่ส่งผลเสียต่อชาวมิถุนแล้วก็มีอีกมุมหนึ่งที่ส่งผลดีมันจะเป็นแบบนี้แหละค่ะชีวิตของคนเราไม่ได้มีแค่ด้านดีเสมอไปหรือไม่ได้มีแค่แค่ด้านร้ายเสมอไปมันจะมีเรื่องราวดีและร้ายผสมปนเปกันดาวพระศุกร์เป็นดาวปุตตะโคจรมาสถิตอยู่ในเรือนพันธุเป็นจังหวะที่คุณจะได้โชคได้ลาภเกี่ยวกับหลักทรัพย์ที่ทางบ้านรถที่ดินเลขบ้านเลขรถให้โชคอายุของคนในครอบครัวให้โชคโดยเฉพาะคนที่อายุน้อยกว่าคุณโดยเฉพาะตัวเลขที่เกี่ยวข้องกับเด็กบุตรบริวารลูกหลานประมาณนี้นะคะหรือชาวมิถุนอาจจะได้ซื้อของใหม่เข้าบ้านก็ได้ได้เครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆได้เฟอร์นิเจอร์ใหม่ๆเข้าบ้านได้ของที่มีมูลค่ามีราคาเข้าบ้านประมาณนี้ค่ะและชาวลัคนาราศีมิถุนคะดาวพระเสาร์ซึ่งถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนมรณะได้โคจรสถิตอยู่ในเรือนสุภะของดวงชะตา แต่เป็นลักษณะการโคจรที่ผิดปกติหรือวิปริตนั่นเองค่ะในช่วงที่ดาวมรณะโคจรวิปริตชาวมิถุนจะต้องพึงระมัดระวังสุขภาพให้ดีนะคะไม่ใช่แค่สุขภาพของตัวคุณเองแต่เป็นสุขภาพของคนในครอบครัวญาติผู้ใหญ่คุณพ่อคุณแม่สุขภาพของคนรักคู่รักต้องดูแลให้ดีค่ะในช่วงที่ดาวมรณะโคจรวิปริตหรือโคจรถอยหลังแบบนี้นะคะอาจจะเกิดเหตุที่คุณคาดไม่ถึงขึ้นไม่ว่าจะเป็นด้านสุขภาพที่สมัยได้พูดไปหรือด้านอุบัติเหตุโรคภัยไข้เจ็บต่างๆรวมไปถึงคดีความเรื่องราวต่างๆที่นำความทุกข์มาสู่ตัวคุณนะคะอาจจะส่งผลต่อชาวมิถุนในระยะนี้คุณก็ต้องพึงระมัดระวังและรอบคอบเอาไว้ด้วยดาวอีกดวงหนึ่งนะคะที่ส่งผลต่อคุณในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนก็คือดาวพระอังคารค่ะดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะและดาวเจ้าเรือนอริเนี่ยค่ะเป็นจุดที่ช่วยพยุงดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนเลยเพราะว่าดาวพระอังคารดาวเจ้าเรือนลาภะได้โคจรมาทับลัคนาราศีเกิดค่ะจะส่งผลดีในด้านการเงินการทองส่งผลทำให้ชาวมิถุนมีเกณฑ์การหมุนเงินที่คล่องตัวมากขึ้นหากใครที่มีปัญหาติดขัดทางด้านการเงินนะคะคุณก็จะสามารถหาทางออกทางแก้ได้หรือมีตัวช่วยดีๆเข้ามาทันเวลาค่ะและชาวลัคนาราศีมิถุนคะการที่ดาวลาภะมาทับลัคนาราศีเกิดแบบนี้เป็นช่วงที่คุณจะมีชื่อเสียงด้วยนะใครที่ทำงานเกี่ยวข้องกับสื่อโซเชียลมีเดียสื่อออนไลน์อาจจะมีคนรู้จักมากขึ้นหรือถ้าคุณเป็นนักธุรกิจหรือทำการค้าการขายคนอาจจะรู้จักร้านของคุณมากขึ้นรู้จักผลิตภัณฑ์ของคุณมากยิ่งขึ้นนะคะรวมไปถึงคนที่เป็นพนักงานประจำข้าราชการรัฐวิสาหกิจต่างๆก็มีเกณฑ์ที่จะได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งมีเรื่องราวของลาภยศเกียรติยศนะคะเรื่องราวของความสำเร็จเข้ามาในดวงชะตาไม่มากก็น้อยนะสำหรับชาวมิถุนขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตาของแต่ละคนด้วยนะคะประกอบกันกับดาวพระอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนสหัชชะที่โคจรเข้มแข็งได้ตำแหน่งเป็นเกษตราธิบดีในช่วงปักแรกของเดือนกันยายนนี้ก็นับว่าเป็นช่วงระยะเวลาที่ชาวลัคนาราศีมิถุนจะมีชื่อเสียงค่ะมีเครดิตดีค่ะคนรอบข้างให้การยอมรับนับถือค่ะแล้วจะเป็นช่วงที่คุณมีลูกน้องบริวารคนรอบข้างญาติสนิทมิตรสหาย connection จะส่งเสริมผลักดันหรือได้เจอมิตรที่ดีได้มีกัลยาณมิตรที่ดีเข้ามาเกื้อกูลส่งเสริมดวงชะตาของคุณนับว่าเป็นช่วงปักแรกของเดือนกันยายนที่ชาวมิถุนจะได้รับข่าวดีหลายประการเลยทีเดียว เมื่อสักครู่นี้นะคะสมัยได้บอกไปว่าดาวพระอังคารเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะใช่ไหมคะดาวพระอังคารนอกจากจะเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะแล้วก็ยังถือว่าเป็นดาวเจ้าเรือนอริเมื่อดาวอริโคจรมาทับลัคนาราศีเกิดมันหลีกเลี่ยงไม่พ้นค่ะว่าคุณจะต้องเจอกับอุปสรรคปัญหาเจอกับเรื่องราวทุกข์ใจเดือดร้อนใจหรือไม่เช่นนั้นก็จะเป็นช่วงที่ชาวลัคนาราศีมิถุนนั้นอาจจะมีโรคประจำตัวบางอย่างเพราะฉะนั้นไม่ควรชะล่าใจเกี่ยวกับสุขภาพหรือบางคนอาจจะได้ไปกู้หนี้ยืมสินใครที่จะไปกู้ธนาคารขอสินเชื่อจากธนาคารไม่ว่าจะเป็นการกู้ซื้อบ้านกู้ซื้อรถช่วงนี้จะมีเกณฑ์กู้ได้กู้ผ่านเพราะดาวอริถือว่าเป็นดาวหนี้สินโคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณอาจจะได้เป็นหนี้ขอให้เป็นหนี้ดีนะ อย่ากู้มาแล้วเอาไปใช้ไม่เกิดประโยชน์นะคะกู้มาแล้วใช้ให้เกิดประโยชน์มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อตัวคุณนะคะอย่างเช่นการกู้เพื่อไปหมุนในธุรกิจกิจการกู้เพื่อซื้อบ้านซื้อรถอย่างนี้ยังได้อยู่นะชาวมิถุนก็ต้องพยายามจัดการการเงินของตัวเองให้ดีด้วยนะคะดาวพระพุธโคจรมาอยู่ในเรือนสหัชชะปากพารวยเจรจาดีนะคะช่วงนี้พยายามเลือกใช้คำพูดที่อ่อนน้อมถ่อมตนคำพูดในเชิงบวกงดการวิพากษ์วิจารณ์คนในเชิงลบงดการปะทะการถกเถียงการขัดแย้งก็จะบังเกิดเรื่องราวดีๆต่อชีวิตของคุณอย่างแน่นอนค่ะและทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็ถือว่าเป็นภาพรวมดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมิถุนชาวมิถุนท่านใดที่ได้เข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้สมัยก็อยากจะให้คุณน้อมเอาพลังงานดีๆจากดาวทุกดวงที่ได้ทำการโคจรยกย้ายราศีไม่ว่าจะย้ายมาอยู่ในภพเรือนที่ดีหรือเสียนะคะเชื่อว่าถ้าคุณมีสติและรอบคอบดาวก็จะเอื้อประโยชน์ด้านดีๆให้กับคุณอย่างแน่นอนค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ